同学们大家好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับในคลิปนี้เช่นเคยค่ะมาเจอกับเราชื่อพัชราคนเดิมนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะสำหรับใน <coughs> คลิปนี้นะคะก็หรือว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์สุดท้าย ของปี 2021 แล้วนะคะอีกไม่กี่วันนะคะก็จะ เราจะก้าวไปสู่ปีใหม่แล้วนะคะ新年ปีใหม่นั่นก็คือปี 2022 นะคะก็ปีใหม่แล้วอะไรที่ยังไม่ลงมือทำก็ลงมือทำนะคะอะไรที่อยากจะทำก็ให้รีบทำหรืออะไรที่อยากจะปรับปรุงแก้ไขก็ <coughs> ปรับปรุงแก้ไขเลยนะคะจริงๆไม่ต้องรอให้ถึงปีใหม่ก็ได้นะคะเราสามารถเริ่มได้ตั้งแต่วินาทีนี้นะคะในทุกอย่างที่เราตั้งใจจะทำนะคะก็ยังไงเราก่อนที่จะเริ่มเรียนเราก็ขออวยพรเนื่องในโอกาสปีใหม่นะคะ新年快乐新年快乐新年快乐แปลว่าสุขสันต์วันปีใหม่นะคะก็ขอให้ ฉลองหรือว่า สังสรรค์นะคะอย่างปลอดภัยทั้งการเดินทางการรับประทานอาหารหรือสังสรรค์นะคะเพราะว่าตอนนี้เทศกาลปีใหม่เนี่ยเป็นเทศกาลที่เรียกได้ว่าก็นอกจากจะขอให้มันเป็นเทศกาลแห่งความสุขแล้วกันนะคะอย่าให้ต้องมีอุบัติเหตุหรือว่าการไม่ระมัดระวังนะคะต่างๆนานาเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่เรากำลังเผชิญอยู่นั่นก็คือโควิดนั่นเองจะไปสังสรรค์อะไรก็รอบคอบปลอดภัยด้วยนะคะ新年快乐2022年สุขสันต์วันปีใหม่ 2022 ค่ะเห็นไหมคะวันนี้เราซื้อแต่งตัวเข้าธีมนะคะก็เพิ่งผ่านพ้น คริสต์มาสมาไม่นานเนาะแต่ว่าณวันที่เราซื้ออัดคลิปนะคะก็ยังไม่ถึงวันคริสต์มาสฉะนั้นก็ขออนุญาตเข้าธีมนิดนึงนะคะ สำหรับใน บทเรียนของเราใน คาบสุดท้ายของปีนี้นะคะยังไม่จบนะคาบสุดท้ายของปีนี้นะคะสุดท้ายแล้วของบทที่6ตีเลียวเคอร์ สำหรับตีเลียวเคอร์เรื่องนี้นะคะจำกันได้ไหมเอ่ยเราจะเกี่ยวกับห้องสมุดของเรานะคะ我忘带借书证了我忘带借书证了ฉันลืมถือบัตรห้องสมุดมา ในที่เราได้กล่าวกันไปใน EP 1 EP 2 อะไรก็ว่าไปนะคะว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเรามาโรงเรียนไม่ได้รวมถึงห้องสมุดนะคะห้องปฏิบัติการต่างๆที่นักเรียนเข้าไปเรียนนะคะหรือเข้าไปใช้เนี่ยก็ไม่สามารถเปิดได้เช่นเดียวกันแต่ในครั้งที่แล้วนะคะเราซื้อได้ แนะนำนะคะ แอปพลิเคชันดีๆนะคะว่าถึงแม้เราจะไม่สามารถมาโรงเรียนและเข้าห้องสมุดได้แต่เราก็สามารถหาความรู้ได้นะคะหวังว่าหลายคนก็คงจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ เข้าไปในแอปที่เราซื้อได้สอนได้บอกไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาทบทวนจะมาย้ำกันอีกทีสำหรับบางคนอาจจะพลาดไปบ้างนะคะหรือว่ายังไม่ได้ดูนะ ก่อนที่เราจะไปทบทวนในเรื่องอื่นๆแน่นอนคำศัพท์เดิมๆแต่เดิมแค่ไหนก็ตามขอให้แม่นกับคำเหล่านี้ก่อนนะคะ มาดูคำศัพท์หน้านี้เลยเกี่ยวกับห้องสมุดเลยนะคะเรื่องนี้ มาดูคำแรกนะคะถ้าทวนเราซื้ออาจจะไม่ได้ย้ำอะไรมากมายนะคะเพราะว่าเป็นการทวนครั้งน่าจะประมาณครั้งที่3ครั้งที่4แล้วหลังไมค์ฝึกออกเสียงตามเยอะๆนะคะเราซื้อจะพยายามออกเสียงช้าๆเพราะว่า ทักษะแรกของมนุษย์เลยคือการฟังใช่ไหมเวลาเราคลอดออกมาเนี่ยเราเป็นเบบีเนี่ยเราจะยังพูดไม่ได้เราร้องไห้ได้อย่างเดียวจะเอาอะไรร้องไห้ใช่ไหมคะแต่เราจะฟังได้ ฟังพอฟังแล้วก็จะเป็นการพูดดังนั้นทักษะแรกของมนุษย์เลยคือฟังแล้วก็พูดพยายามฟังแล้วพูดออกมานะคะส่วนอ่านและเขียนเราก็ค่อยๆพยายามฝึกแล้วก็ ฝึกอ่านฝึกเขียนไปควบคู่กัน มาดูที่ทบทวนคำแรกค่ะคำนี้เจียชูเจิ้ง เจียชูเจิ้งแปลว่าบัตรห้องสมุดคำว่าเจียชูแปลว่าห้องสมุดขออภัยค่ะแปลว่ายืมหนังสือเจิ้งนะคะก็จะหมายถึงบัตรหรือว่าพวกแบบเหมือนประกาศนียบัตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไปเติมท้ายก็ทำให้คำศัพท์ได้คำศัพท์ใหม่ว่าบัตรห้องสมุดเจียชูเจิ้ง คำศัพท์ต่อมาค่ะ学生证学生证学生证แปลว่าบัตรนักเรียน คำที่สามค่ะชูเฮ่า ชูเฮ่าชูเฮ่าแปลว่าเลขหนังสือ เจ้า เจ้า แปลว่าหา เจ้าเก้า เจ้าเก้าแปลว่าแย่แล้ว ต่อมาค่ะคำศัพท์อีกสไลด์หนึ่งนะคะอีกหนึ่งคำไม่เยอะเลยคำนี้ค่ะเกย เกยแปลว่าให้ เจียชู เจีย ชู ยืมหนังสือเมื่อกี้นี้นักเรียนก็ได้เจอไปแล้วนะคะเจียชูเจิ้งตัดเจิ้งไปเจียชูก็แปลว่ายืมหนังสือ ต่อมาค่ะคำที่8เขออี เขออีแปลว่าได้ จื้อจี จื้อจี ตัวเองด้วยตัวเอง จิ้นชี่ จิ้นชี่เข้าไป และคำสุดท้ายค่ะ เปิ่น เปิ่นแปลว่าเล่มเป็นลักษณะนาม นี่ก็คือคำศัพท์ทั้ง 11 คำของติลิวเคอร์นะคะ อย่าลืมออกเสียงบ่อยๆ ฟังไม่ทัน ย้อนกลับไปฟังได้นะคะ หรือคำไหนไม่มั่นใจจะ inbox นะคะ มาถามก็ ถามได้นะคะ inbox มาได้ เพราะว่าบางทีเวลา เป็นเทคโนโลยีแบบนี้ออนไลน์บางทีมันมีปัญหาเรื่องเสียงเรื่องอะไรเงี้ยอาจจะฟังไม่ค่อยชัดก็สามารถถามมาได้กันนะคะ มาดูในส่วนของแอปพลิเคชันเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราซื้อได้บอกไปว่าห้องสมุดเนี่ยที่เป็น ที่เราเข้าไปเรายืมหนังสือเป็นเล่มๆนะคะ เป็นกระดาษ อันนั้นก็จะมีเสน่ห์ในอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเราไม่สามารถใช้งานได้ณปัจจุบันนี้ด้วยโควิดระบาดเนาะโรงเรียนก็มาไม่ได้ ดังนั้นมี หนทางในการหาความรู้นะคะ ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์อิเล็กทรอนิกส์นั่นก็คืออิเล็กทรอนิกส์ก็จะเป็นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะคะ นั่นก็คือแอปพลิเคชันนี้ iiga Library อันนี้คือชื่อแอปนะคะ iiga Library หรือที่เราเรียกว่า iiga e-library นะคะ e ย่อมาจากอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์แล้วก็อินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ทุกอย่างเนี่ย พัฒนามาไกลมากเยอะมาก ทุกอย่างอยู่บนมือถือแล้ว ดังนั้นเราสามารถใช้มือถือเครื่องเดียวเนี่ยทำอะไรได้หลายอย่างนะคะ ในการเข้าแอปพลิเคชันนี้นะคะสำหรับ การเข้าใช้งานถ้าเราใช้โทรศัพท์นะคะ อันนี้เราซื้อเสริมจากครั้งที่แล้วนะ โทรศัพท์ของเราอ่ะหลักๆจะมีระบบปฏิบัติการ 2 อย่าง อย่างแรกคือ Android ระบบปฏิบัติการ Android นักเรียนน่าจะเคยได้ยินบ้าง ก็จะเป็นพวกโทรศัพท์ Samsung Oppo อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า ตระกูลอื่นๆที่ไม่ใช่ iPhone เนี่ยเขาจะใช้ระบบปฏิบัติการ iOS ซึ่งในแอปพลิเคชันนี้นะคะ จากที่มีนักเรียนถามเราซื้อมาเยอะ แอปพลิเคชันนี้จะยังใช้ได้แค่ระบบ Android นะคะ Android เนี่ย พวก Samsung หรือว่าอื่นๆ Vivo Apple อะไรเงี้ย นักเรียนสามารถโหลดได้ แต่สำหรับ iPhone เนี่ย หรือว่า iPad ก็ตาม จะยังไม่สามารถโหลดแอปมาได้ แต่เดี๋ยวเราจะบอกวิธีการเข้านะคะ จะมีอีกวิธีการหนึ่งถึงแม้เราไม่สามารถโหลดแอปได้ iPhone iPad จะสามารถเข้าถึงได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยว ซื้อจะบอกเนาะ วิธีการนี้นะคะ อันนี้เป็นวิธีการโหลดแอปพลิเคชันสำหรับ ระบบปฏิบัติการ Android โทรศัพท์ที่ใช้ Android นะคะ ทวนนะ ขออนุญาตไปอย่างรวดเร็วนะคะ แต่เชื่อว่าพยายามทำขั้นตอนให้ง่ายแล้วแบบทีละ step แล้วนะคะ น่าจะเข้าใจกัน อันดับแรก Android เนี่ยจะต้องเข้าไปโหลดใน Play Store ใช่ไหมคะ อันนี้เราซื้อใช้ Android ระบบ Android ก็ไป Play Store เลย พอพิมพ์โหลดปุ๊บ มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้เมื่อกี้นี้นะคะ พอเข้าไปปุ๊บ คลิกเข้าไป ดูจุด 3 จุด คลิกเลย หลังจากนั้นคลิกคำว่าเข้าสู่ระบบ และมันจะเด้งคำว่า รหัสผ่านรหัสอะไรผู้ใช้งานนะคะ ตรงนี้ให้นักเรียนใช้รหัสนักเรียนไปเลย ซึ่งเราซื้อได้แจ้งไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วโพสต์ที่แล้วแล้วนะคะ ทั้งสองช่องบนล่างใช้รหัสนักเรียนหมดเลย พอเข้าสู่ระบบปุ๊บมาหน้านี้เลยค่ะ หน้านี้นักเรียนก็สามารถเลือกหมวดหมู่หรือเลือกคำค้นได้ว่าเราสนใจจะอ่านหนังสือเรื่องอะไร พอเลือกได้ปุ๊บคลิกคำว่าค้นหา ค้นหาเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นหนังสือให้เราเลือกเต็มเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างสมมติเราซื้อคลิกที่เล่มนี้เราซื้อก็คลิกไป มันก็จะขึ้นเนื้อหาว่าอธิบายให้เราฟังว่าหนังสือเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรโดยสังเขปโดยคร่าวๆ ถ้าเราสนใจ นักเรียนสามารถคลิกที่จะยืมได้เลยนะคะ คลิกที่จะยืม การเข้ามาในแอปนี้หรือว่าใน อัยกา e-library นี่นะคะ ระบบการยืมหนังสืออะไรเงี้ยจะเหมือนกับห้องสมุดที่เราได้เคยเข้าไปเลยนะคะ จะมีระบบคล้ายๆกันหรือว่าเรียกว่าเหมือนมากเลย สมมติสนใจเล่มนี้นะคะพอคลิกไปแล้วให้นักเรียนออกมา ตรงนี้นะคะ มาตรงออกมากดออกมา คลิกคำว่าชั้นหนังสือ มันจะปรากฏหนังสือเล่มที่เราคลิกยืมไว้กดยืมไว้นะคะ อันนี้เราซื้อกดยืม หนังสือ2เล่มนี้นะคะ อันนี้ทำเป็นตัวอย่างเฉยๆยังไม่ได้กดยืมจริงๆ อันนี้ยืมจริงค่ะ มันก็จะมาปรากฏตรงนี้ ถ้านักเรียนจะอ่านก็ให้กดหนังสือเล่มนั้นอีกรอบหนึ่งคลิกเลย แล้วมันจะดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลดแล้วก็นักเรียนก็สามารถเข้าไปอ่านได้ อันนี้คือวิธีการเข้าในรูปแบบของแอปนะคะ ที่โทรศัพท์ที่ใช้ Android ที่เป็น Android จะสามารถโหลดได้ สำหรับ iOS ก็รอสักนิดนึงนะคะ ตอนนี้น่าจะยังแอปพลิเคชันยังไม่รองรับยังไม่เรียบร้อยในระบบ iOS นะคะ ระบบ iOS มีอะไรบ้างก็จะเป็นพวก iPhone iPad นะคะ คราวนี้ค่ะอย่างที่บอกไว้ iPhone iPad หรือ Samsung Oppo ที่ทั้ง iOS ทั้ง Android ถึงแม้ไม่โหลดแอป นักเรียนสามารถใช้ วิธีการนี้เข้าได้นะคะ นั่นก็คือผ่านเว็บไซต์ผ่านเว็บไซต์ก็เนี่ยเลยค่ะพิมพ์ แบบนี้แล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ ก็จะ เข้าไปสู่หน้าตา ของ อัยกา e-library ซึ่งวิธีการใช้งานก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ เพียงแค่มันไม่ได้เป็นแอปพลิเคชัน ดังนั้น หาก iPad iPhone ใครใช้ iPad iPhone สามารถเข้าวิธีการนี้ก็ได้ หรือสำหรับคนที่ใช้ Android ก็สามารถเข้าได้เช่นเดียวกัน อันนี้เข้าได้หมดทุกระบบปฏิบัติการของโทรศัพท์เลยนะคะ อย่าลืมเข้าไปเลือกหาหนังสือแล้วก็ทำงานส่งเมื่อครั้งที่แล้วด้วยนะคะ ค่ะ คราวนี้มาดูในส่วนของเนื้อหาของเราในวันนี้ อันนี้จะเป็นบทสนทนานะคะ ที่เป็นบทสนทนาที่สามารถใช้ในสถานการณ์ที่เราเข้าไปยืมหนังสือจริงๆในห้องสมุดได้ จริงๆแล้ว การเข้าห้องสมุดที่เป็นสถานที่ได้หยิบจับหนังสือจริงๆ ก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบนะคะ หรือเราจะเข้าแบบในระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบ จริงๆทั้งสองแบบก็มีทั้ง ส่วนที่น่าสนใจหรือว่าส่วนที่แบบเป็นอุปสรรคก็มีนะคะ แต่ละอย่างแน่นอนค่ะ มีทั้งข้อดีข้อเสียที่มันจะต้อง เขาเรียกอะไรที่มันจะต้องแบบมีบ้างนะคะ ก็เลือกใช้ให้เหมาะสมตามสถานการณ์ดีกว่าเนาะ ค่ะ มาดูบทสนทนาที่เราซื้อนำมาให้นักเรียนได้ฝึกกันในวันนี้นะคะ มาดูสถานการณ์แรกนะคะ เป็นสถานการณ์เดียวแหละ มาดูประโยคแรกเป็นการสนทนาแน่นอน ในเมื่อเป็นห้องสมุดก็ต้องเป็นการสนทนา ของคุณครูกับนักเรียน ถ้าเป็นโรงเรียนเราห้องสมุดครูบรรณารักษ์คือใครคะครูรสสุคนนั่นเองนะคะ น่าจะคุ้นเคยกันทุกคน ทุกคนต้องรู้จักครูรสสุคน สมมติ A นี่น่าจะเป็นนักเรียนนะคะ นักเรียนเข้าไปในห้องสมุด图书馆คือห้องสมุด สมมตินักเรียนจะคุยกับคุณครูนะคะ ประโยคนี้老师我要借书老师我要借书老师ก็แปลว่าคุณครูนะคะ ไม่ได้หมายถึงคุณครูเหล่าซือพัชราคนเดียวนะคะคำว่าเหล่าซือเนี่ยเหมือนคำว่า teacher คือสามารถพูดถึงแบบเรียกคุณครูหลาย ๆ ท่าน แต่ด้วยความที่นักเรียนอาจจะเคยชินว่าเหล่าซือพัชราสอนภาษาจีน แล้วก็เหล่าซือเหล่าซือมันก็เลยแบบเรียกเหล่าซือแต่จริงๆแล้วเหล่าซือเนี่ยสามารถใช้เรียกครูรสสุคนครู ครูเค้กครูอะไรได้หลายคนเลยนะคะ เพียงแค่ถ้าเราระบุเจาะจงคือระบุชื่อไปเท่านั้นเองเหมือนคำว่า teacher นั่นเอง老师我要借书คำว่า要คำนี้แปลว่าจะแปลว่าต้องการเจียชู ยืมหนังสือครูคะผมหรือหนูก็ได้นะคะต้องการยืมหนังสือค่ะ ครูคะครูครับผมต้องการยืมหนังสือครับอะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถ พูดแบบนี้ได้ถ้าต้องการยืมหนังสือ สมมุติสถานการณ์ประโยคที่2มา คุณครูหรือว่าเหล่าชื่อนะคะที่อยู่ห้องสมุดก็จะบอกว่า请给我借书证自己进去找吧อีกรอบนะคะ请给我借书证自己进去找吧มาดูประโยคนี้กันนะคะว่าแปลแบบนี้ได้อย่างไร คำว่าฉิงนะนักเรียนอาจจะคุ้นเคยว่ามันแปลว่ากรุณาได้โปรดนะคะคือเป็นคำสุภาพ เกยแปลว่าให้ วอก็คือหมายถึงตัวณบีบอยเนี่ยสถานการณ์นี้นะคะคุณครูเป็นคนพูดก็จะหมายถึงคุณครู เจี้ยชูเจิ้ง บัตรห้องสมุดฉิงเกยวอเจี้ยชูเจิ้งแปลว่าขอบัตรห้องสมุดค่ะอันนี้คุณครูเป็นคนพูด ในการแปลประโยคนะคะในบางครั้งเวลามันเป็นคำศัพท์เนี่ยมันจะแปลว่าอย่างอันนี้แปลว่าเชิญเกยแปลว่าให้อาจจะแปลแบบนี้นะคะแต่เมื่อมันมาเป็นประโยคบางครั้งเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาคำทุกคำมาเรียงเราจะเน้นย้ำเสมอว่าเวลาแปลประโยคนักเรียนต้องดูบริบทของประโยคว่าพอมาแปลเป็นภาษาไทยแล้วอะสถานการณ์แบบนี้คำศัพท์ที่เรารู้แบบนี้ เวลาเราพูดอะเราพูดยังไง ฉะนั้นเราต้องใช้เซนส์ทางภาษาด้วยไม่ใช่ว่าการแปลจะเอา1 2 3 4มาต่อกันเลยไม่ได้นะคะมันใช้แบบนั้นไม่ได้ทุกประโยคดังนั้นประโยคนี้请给我借书证ขอบัตรห้องสมุดค่ะคุณครูก็จะพูดในลักษณะนี้ถ้าเป็นสถานการณ์ที่นักเรียนมายืมนะคะ หลังจากนั้นคุณครูท่านนี้ก็บอกว่าจื้อจีจิ้นชี่เจ้าปะจื้อจีก็คือด้วยตัวเอง ตัวเองจิ้นชี่เข้าไป เจ้าแปลว่าหา ปะเป็นคำเสริมน้ำเสียงภาษาจีนก็มีคำเสริมน้ำเสียงเหมือนกันนะคะประโยคนี้ก็เลยแปลว่าเข้าไปหาได้เลยค่ะอันนี้เราซื้อก็แปลประมาณนี้นะคะบางอย่างก็ตัดไปเพราะว่าปกติเราก็ไม่ได้พูดนะคะหลักการแปลก็ประมาณนี้ฉะนั้นใช้เขาเรียกอะไรใช้เซนส์ทางภาษาด้วยว่า เวลาเราแปลเป็นภาษาไทยเนี่ย ภาษาไทยเราพูดแบบนี้เราก็สามารถ ปรับรูปปรับคำศัพท์อะไรเงี้ยปรับคำพูดให้มันได้ความหมายนะคะได้ความหมายที่ภาษาไทยพูดและยังคงความหมายเดิมของภาษาจีนด้วยนะจะต้องแบบว่า รู้ศัพท์เยอะนิดนึงค่ะถ้าใครอยากจะเป็นล่ามเป็นนักแปลนะคะก็จะต้องฝึกในการ หาคำการใช้คำต่างๆ เดี๋ยวเราซื้อทบทวน2ประโยคนี้อีกรอบหนึ่งนะคะเผื่อใครที่ฟังไม่ทันเดี๋ยวขอลบนิดนึงเผื่อแบบ ตาลาย เวลาออกเสียงไปเราซื้อจะชี้เพื่อที่นักเรียนจะได้รู้ว่าคำนี้ออกเสียงอย่างนี้นะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ A ถามว่า老师我要借书老师我要借书ครูคะหนูต้องการยืมหนังสือค่ะอันนี้วอเนี่ยหมายถึงทั้งผู้ชายผู้หญิงก็ได้นะคะแต่อันนี้เราซื้อขออนุญาตพิมพ์เป็นแบบนักเรียนหญิง ละกันนะคะ B boy ที่เป็นคุณครูนะคะก็บอกว่า请给我借书证自己进去找吧请给我借书证自己进去找吧ขอบัตรห้องสมุดค่ะเข้าไปหาได้เลยอะไรแบบนี้นะคะก็หมายถึงให้นักเรียนเข้าไปหาด้วยตัวเองเลย ค่ะคราวนี้ต่อเนื่องมาจากสไลด์เมื่อกี้นี้ประโยคเมื่อสักครู่นี้นะคะคราวนี้คุณครูเขาขอบัตรห้องสมุดเจี้ยชูเจิ้งใช่ไหมคะนักเรียนคนนี้ก็บอกว่า糟糕我忘带借书证了糟糕我忘带借书证了糟糕แปลว่าอะไรคะแย่แล้วเหมือนแบบกึ่งๆคำอุทานนะคะแย่แล้ววออันนี้หมายถึงนักเรียนนะคะ ว่างแปลว่าลืม ใต้แปลว่าถือพามานำมานะคะ หนูแย่แล้วหนูลืมเอาบัตรห้องสมุดมาค่ะ糟糕我忘带借书证了แย่แล้วหนูลืมเอาบัตรห้องสมุดมาค่ะครู คราวนี้นักเรียนคนนี้ก็ถามต่อว่าอันนี้นักเรียนพูดเยอะนิดนึงนะคะ可以用学生证吗可以用学生证吗ใช้บัตรนักเรียนได้ไหมคะคำว่า可以แปลว่าได้ แปลว่าได้ย่งใช้ มาจะเป็นประโยคคำถาม 可以用借书证吗สามารถใช้บัตรนักเรียนได้ไหมคะใช้บัตรนักเรียนได้ไหมคะนักเรียนก็จะถามแบบนี้เพราะว่าทำไมคะลืมเอาบัตรห้องสมุดมา คุณครูเหล่าชื่อก็เลยบอกว่าปู้ฉิง ปู้ฉิงคำว่าปู้แปลว่าไม่ฉิงแปลว่าได้อันนี้แปลตรงตัวได้นะคะก็คือบอกนักเรียนว่าผู้ฉิงไม่ได้ค่ะ ก็ต้องใช้บัตรห้องสมุดเหมือนเดิมนะคะถึงจะยืมหนังสือที่ต้องการจะยืมได้เนาะอันนี้ก็เป็น แล้วแต่การจัดการนะคะแต่ว่าณปัจจุบันนี้จริงๆระบบห้องสมุดเนี่ยไปไกลแล้วน่าจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆในการหาความรู้อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ทบทวนหน้านี้กันอีกสักรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอลบอีกเช่นเคยเผื่อบางคนออกเสียงไม่ค่อยถูกเพราะว่าเราซื้อสังเกตว่านักเรียนอ่ะยังออกเสียงไม่ค่อยได้นะคะเรื่องเขียนเนี่ยมันต้องใช้เวลาเราซื้ออาจจะยังไม่ได้เน้นมากนะคะขอแค่นักเรียนเขียนออกมาพอรู้ว่าเป็นตัวอะไรเงี้ย ก็โอเคแล้วแต่ว่า ในเรื่องของการออกเสียงการฟังเนี่ยอยากให้ฟังอยากให้ฝึกเยอะๆมาดูอีกรอบนึงนะคะ นักเรียนคนนี้บอกว่าเจ้ากาว หวอย่าว ขออภัยค่ะหวอว่างใต้เจี้ยชูเจิ้งเหรออีกครั้งนะคะ เจ้ากาวหวอว่างใต้เจี้ยชูเจิ้งเหรอแย่แล้วหนูลืมเอาบัตรห้องสมุดมาค่ะอันนี้แบบคุณครูเขาขอบัตรห้องสมุดใช่ไหมคะนักเรียนก็เลยถามว่า可以用借书证ขออภัยอีกแล้วเราซื้อนี่เริ่มแบบลิ้นพันกันอันนี้เอาใหม่นะคะ可以用学生证吗อีกรอบนะคะ可以用学生证吗ใช้บัตรนักเรียนได้ไหมคะก็ถามเพราะว่าลืมเอาบัตรห้องสมุดมาคุณครูเราชื่อบอกว่าปู้ฉิงปู้ฉิงไม่ได้ค่ะแปลว่าไม่ได้ นะ ก็ทั้งคำศัพท์ทั้งประโยคแล้วก็ทั้งแอปพลิเคชันหรือ เว็บที่เข้าไปใน ไอกา e-library นะคะก็อย่าลืมไปทบทวนแล้วไปลองเข้าดูนะคะรับรองว่าไม่ใช่มีแค่หนังสือเรียนนะประโยคคำศัพท์ฝึกออกเสียงตามเราซื้อบ่อยๆแอปพลิเคชันหรือเว็บไอกา e-library ลองไปเข้าดูไม่ใช่มีแค่หนังสือเรียนนะคะมีหนังสือการ์ตูนมีอะไรอย่างเงี้ยให้นักเรียนได้อ่านเยอะแยะมากมายเลยนะคะก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งที่เราสามารถ ผ่อนคลายในการอ่านหนังสือได้นะคะโดยที่เรายังไม่ได้มาโรงเรียนเนาะ ค่ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะอาจจะยาวหน่อยเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นคลิปรวมทั้งหมดเลยนะคลิปแรกๆแต่ละบทเนี่ยมันอาจจะสั้นหน่อยนะคะแต่ว่าพอมาคลิปที่2ที่3อะไรอย่างเงี้ยก็จะยาวหน่อยเพราะเราซื้อมักจะพานักเรียนทบทวนอันเก่าก่อนที่จะเริ่มอันใหม่นะคะ ก็อย่างที่บอกเมื่อต้นคลิปเนาะสัปดาห์สุดท้ายของปี 2021 แล้วนะคะปีนี้เราพลาดอะไรไป เราอยากจะแก้ไขอะไรหรือเราอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะก็บางคนอาจจะจริงๆเริ่มได้ทุกวันนะคะทุกวินาทีเลยแต่ถ้าใครอาจจะแบบ อยากได้ ฤกษ์นิดนึงนะคะใช้โอกาสนี้ปีใหม่สิ้นเหนียนในการทำสิ่งเหล่านั้นที่เราอยากทำได้นะคะอย่างไรก็ตามก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพในช่วงปีใหม่นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยอื่นๆหรือโควิดก็ตามรวมไปถึงอุบัติเหตุบนท้องถนนซึ่งนักเรียนเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะ อาจจะยังประมาทอยู่นะคะไม่ว่าทุกเรื่องเลยอย่าเพิ่งประมาทนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ขอให้ สนุกนะคะแล้วก็มีความสุขในปีใหม่新年快乐新年快乐สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ再见。